สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู มาดูกล้องวงจรปิดที่ห้องเช่านะครับ เป็นห้องเช่า เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิด ลูกบ้านแจ้งว่า ทรัพย์สินที่เขาวางไว้หาย โอเคครับพาไปดู สวัสดีครับ ไปดู รับแล้วบ่
มากินของมาจากบ้าน
อ๋อ จะเป็นตะเปิดแต่ว่า <laughs> กินข้าวแรกแล้ว
กินแล้วครับ
นอนแล้ว
กำลังสินอนครับ
อ๋อ
พอดีคุยกับเมีย
มาฮอดโดนแล้วบ่แล้วมาฮอดบ้านโดนแล้วบ่
เมื่อกี้ครับ
อ๋อ
ผมก็มาสำนีประจำ
นี่ครับช่างเดชครับ ช่างเดชช่างก่อสร้างทั่วไป
ครับ
มาอยู่หอครับ แต่ว่าเอาของวางไว้หม่องจอดรถของหายว่าท่าน ก็เลยมาแจ้ง พี่ไปดูกล้องให้ผมหน่อยว่าก็เลย พอได้เวลาพักพอมีเวลาว่ามันไปพักดอกพอมีเวลาเดี๋ยวมาเบิ่งกล้องให้เพิ่น โอเคพาไปดูครับ ส่งมือแน่นอน อันนี้ดีไหม สูง
ทำอะไรกันเนี่ย
ดูกล้อง
เจอไหมนะ คนที่ว่ามาดูรถผม
ยัง
เนี่ยเดี๋ยวดู
มันมีคนมาจริงๆใช่ไหม
จริง
ตอนนั้นผมเอารถมาจอดไว้ตรงเนี้ย โอ้ ป่าเนี่ยที่ทักผมเมื่อกี้นะทำเลยใช่ไหม ผมก็ว่าอยู่ ไม่คุ้นหน้า
ไม่อยากให้คุ้นหรอก อยู่
กำลัง อันนี้เทสรถคันเก่าว่ามันติดหรือเปล่าแต่มันไม่ติด ก็เลยว่าพอดี
มีอะไรก็บอกพี่มีอะไรก็บอกผ่านป้าโต้ก็ได้เดี๋ยวพี่เป็นตำรวจอยู่แถวนี้แหละแล้วก็ดู
พอดีเมื่อคืนนี้พี่คนนี้เขาบอกว่ามันมีคนมามองรถผมอยู่
ล็อกดีๆถ้ารู้ว่ารู้ตัวแล้วเนี่ย
มันล็อกคอไม่ได้ครับรถผม
ล็อกคอไม่ได้ก็ล็อกสเตอร์ ล็อก
เอาสู้เอาสู้ล็อก
<laughs> มีที่ล็อกมาแล้วเดี๋ยวต้องไปหาซื้อที่ล็อกมา
ล็อกสเตอร์ล็อกอะไรให้มันเรียบร้อย นอนมันก็ได้สบายใจ นะ
เดี๋ยวต้องซื้อที่ล็อกล้อมา
ของช่างเดช
ครับ
ช่างเดชเนี่ย ตัวรถกับตัวบ้านเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะกล้องนี้นะกล้อง5เลยนะ มันอยู่ไกล ไกลที่กล้องมากเพราะว่ากล้องไม่ได้ดึงไว้ตรงโน้น
อ๋อเขาดูกล้องอย่างนี้เหรอ
ใช่ เขามาดูกล้องให้ที่กล้อง
แล้วมันย้อนใช่ไหม
ย้อนได้
ต้องเอาไปย้อนในคอมหรือเปล่าหรือว่าย้อนยังไง
ดูได้นี้ได้เลย
จะรู้ไหมล่ะพี่ก็ไม่เคยดู
ไม่เคยเห็นในหนัง
อ๋อได้เขาก็ตัดคลิป ไปต่อเนี่ยแหละตัดคลิปไป เห็นไหมช่างเด่น
ครับ
มันติดตัวเนี้ย
ติดต้นไม้
ติดต้นเนี้ยต้นเดียวแต่ว่าพอรู้ว่าคนเข้าคนออกจะเป็นเวลาไหน พอคนเข้าคนออกคนมันเดินเข้าเดินออก รถเราประมาณนี้ใช่ไหม
ครับครับ
คันขาวนี่เลยใช่ไหม
ครับ
เสียดายถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ถอยไปจอดตรงนี้เลยเนี่ยข้างต้นไม้นี่เลยเนี่ยหันตูดมา
อืมคนบางครั้งก็รถเขารถผลไม้มาจอดครับ
แล้วก็ จอดข้างๆกัน
ครับ
มองหากล้องกล้องอยู่ตรงไหนก็จอดตรงนั้น เอาแต่มันจะได้ <coughs> มียามรักษา
อืม
บ่มียามกับกล้องนี่เป็นยามที่ดี
ครับ เพื่อเอาขึ้นรถมือเดียวสำนัก
โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
สรุปว่า เบิ่งมาตั้งแต่ 3 ทุ่มของคืนวันที่8จนฮอด 6 โมงเช้าของวันที่9ก็บ่เห็นหยัง บ่เห็นความเคลื่อนไหวเห็นแต่แท็กซี่คันหนึ่งแล่นเข้ามาส่งผู้โดยสารก็ออกไป ครับเดี๋ยว มื้อนี้บ่เห็นเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งใหม่มื้อหน้า ครับ เป็นของลูกบ้าน ที่มาเช่าห้องอยู่แล้วก็เอาของไว้ท้ายรถกระบะ ตื่นเช้ามาของหาย หายไปหลายชิ้นรวมมูลค่าเกือบหมื่น ครับครั้งที่สอง รวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่20,000เป็นทรัพย์สินของผู้รับเหมา ก่อสร้าง รับทำก่อสร้างทั่วไป เอาไว้แค่นี้ละครับบัดนี้หาบ่พอละเดี๋ยว คลิปหน้ามีอะไรดีๆจะมาถ่ายทอดให้ดูอีกครั้งสวัสดีครับ